ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ ช่างเอ๋ทำได้ก็จะมา ปลูก เห็ดโคนครับ เห็ดโคนหรือเห็ดปวกครับ ใต้ต้น กาแฟ อาราบิก้า กับใต้ต้น ผักหวานป่านะครับ ที่นำเสนอในคลิป ก่อนๆนะครับ ที่กาแฟ 2,000 กว่าต้นกับ ต้นผักหวานก็ 3,000 ครับ นี่ก็เป็น เพียงส่วนหนึ่งครับที่จะทดลอง ให้ เพื่อนในกลุ่ม YouTube นะครับดู ว่า เห็ดโคนนี่สามารถปลูกกับอะไรได้บ้างเป็นการทดลองนะครับ เผื่อเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจที่จะทำตามนะครับ ก็ลักษณะของเห็ดโคนนี่เขาจะชอบจอมปลวกชอบอยู่ใต้ต้นไม้ ที่มีแดดส่องถึงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นรากฝอยเยอะ ใต้ต้นกาแฟอาราบิก้านะครับ ก็เป็นลักษณะของรากฝอยเยอะครับ ซึ่งเห็ดเนี่ยเขาจะอาศัย ได้นานนะครับ ขุดลึกเช่นเคยนะครับ ประมาณ 15-20 ครับ 20 เซนติเมตร เนี่ยสังเกตนะรากฝอยเยอะมากเลยครับ แล้วก็แร่ธาตุเศษใบไม้อะไรก็เยอะ พอแล้วครับขณะนี้นี่ก็เอาใบไม้ลง กิ่งไม้ลงก่อน เพื่อให้ปลวกเขามากิน ให้เกิดการหมักหมม อันนี้ก็โรยเชื้อเห็ดหนึ่งชั้น บางๆก่อน ป่านี้มีประโยชน์จริงๆนะครับ ปลูก กาแฟแล้วก็ได้กินเห็ดด้วย แต่อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ต้นกาแฟนะครับ นั่นก็ดินกบ บางเอาโรยอีกรอบครับ โรยเชื้อเห็ดอีกรอบ เป็นเชื้อเห็ดโคนเข้มข้นนะครับ600 มิลลิลิตรนะครับ ครับพอก่อน เอา ไม้ลงก่อน ทีนี้ก็โรยเชื้อเห็ดซ้ำอีกรอบครับ สัก3 รอบนะครับ
อย่าพึ่ง
โรยให้ทั่วเลยครับโรยให้ทั่วเลย ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ความชุ่มชื้นมันเยอะครับเราไม่ต้องใส่น้ำนะครับ แล้วก็ใบไม้ทับถมปกติ เศษใบไม้ทับถมนะครับ ไม่ต้องกลัวไก่นะครับ ไก่เคียนี่ก็ ถ้าเชื้อมันเดินนี่มันไม่มีปัญหาแล้วครับ เชื้อยังเดินยังไงก็ได้เห็ดแน่นอนนะตามที่ผมปลูกปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ ปลูกบริเวณใต้ต้นยางใต้ ต้น ผักหวานนะครับ ได้ผลเช่นกันนะครับเดี๋ยวยังไง ใต้ผลผลิตยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะ นำเสนอให้ดู ครับสำหรับท่านที่ชอบครับยังไงฝากกดไลค์กดตามช่อง ช่างเอ๋ทำได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ในช่อง กำลังหัดใหม่นะครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ